ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ อ่า ท่านที่เมตตาทรายแมวให้เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะมากจะน้อย นุกก็ได้รวบรวมซื้อมาให้เด็กๆ ยังไม่หมดนะคะ ทรายแมวสั่งหลายร้าน เดี๋ยวก็จะมาส่งอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ทรายแมวก็อีกหลายเจ้าอยู่ค่ะ เพราะว่านุกสั่งหลายเจ้า นุกจะเลือกเจ้าที่มีส่งฟรีนะคะ ทางออนไลน์นะคะ เขาก็เอามาส่งแล้วเจ้าหนึ่งเมื่อวานนี้ ก็ค่ำคืน ก็ถ่ายเข้าไปหาเด็กๆนะคะ เข้าไปเคลียร์กรงแมว เพราะว่าเมื่อวานนี้เข้ากรงเด็กๆ ก็ประมาณทุ่มนะคะ ก็มืดแล้ว ช่วงนี้มืดเร็ว ก็จะมีใครนี่มะขาม น้ำตาลทราย สายไหมสายฝนนะคะ ที่นอนนั่งนั่งนอนนอนอยู่ อันนี้น้ำหวานหรือน้ำอ้อยนะ น้ำอ้อย
ใครนี่ น้ำหวานเหรอ
เข้ามาคุยกับพวกเขาค่ะ มาทำความสะอาดเก็บกวาดปัดกรง เก็บกระบะทรายอะไรนั่นนะคะ แล้วก็เลย เอ๊ะ ถ่ายคลิปเด็กๆดีกว่า คุยกับพวกเขาก็จะไม่สว่างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่ในกรงกลางคืน ก็ไม่ใช่ว่ามืดนะคะ แต่ แต่เราถ่ายคลิปออกมามันจะไม่สว่าง มันจะไม่ มันจะเป็นภาพประมาณนี้นะคะ
ลูกมะขาม
วันนี้ก็มาทำคลิปเสียงที่โรงเรียนก็เงียบดีนะคะ เงียบดีเพราะว่าเด็กๆไปเรียน ไปเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ นุกก็เลยอยู่ในห้องคนเดียวก็เลยถือโอกาสทำคลิปซะเลยนะคะ มะขามน้อย มะขามน้อยไม่หลับไม่นอนนะคะ อ่า เด็กๆอยู่ง่ายหน่อยค่ะวันนี้เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตกเลย เมื่อคืนนี้ก็ไม่ตก ตอนนี้ก็ยังไม่ตก เพราะว่าตอนนี้ก็ดีใจที่มีแสงแดดแล้วนะคะ มีแสงแดดแล้ว จ๊ะเอ๋ โอ้ย เป็นแมวหรือเป็นตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะ มะขามน่ารักมากนะคะ นี่ก็แม่ดำเขาก็จับจองที่หลับที่นอนของเขาเหมือนเดิมนะคะ เขาจะมานอนตรงนี้นะคะ นอนตรงนี้ แล้วก็เช้ามาก็เด็กๆก็มารอเรียกนะคะ เด็กๆก็มารอเรียกแม่ หิวอาหารกันนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะที่ เอ่อ มีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่าน เอ่อ สนับสนุน เกี่ยวกับอาหารนะคะ เกี่ยวกับอาหารของเด็กๆก็น่าจะซื้อได้หลายกิโลนะคะ หลายกิโลอยู่ ก็ว่าจะซื้อมาให้พวกเขานะคะ แต่ว่ามันไม่มีแม็กซิม่าค่ะ ที่อำเภอกุมภวาปีที่นุกอยู่อะ ร้านที่เป็นร้านขายอาหารสัตว์อะ ที่กุมภวาปีน่ะ เขาบอกว่าหาเซลล์ไม่ได้อยู่ ตอนนี้ยังหาเซลล์ไม่ได้เลย อยาก อยาก อยากสั่งมาขายเหมือนกัน เขาว่าอย่างนี้นะคะ มันก็เลยต้องไปซื้อไกลที่ในเมืองอุดร หรือไม่ก็ต้องสั่งออนไลน์ แต่บางทีสั่งออนไลน์ก็ กลัวข้าวของเสียหาย แล้วเราไม่มีเวลาจะเคลม แล้วเราก็กลัวพวกของปลอม เคยมีอยู่นะคะ เคยมีอยู่ ของปลอมนะเคยมี แล้วเด็กๆกินก็อันตรายด้วยนะคะ พ่อวันอายไม่รู้ไปไหนมา หิวน้ำมาก ดูสิ ไปรู้ไปเล่นอะไรมา ดูสิ เนื้อตัว โอ้ย ตอนนี้ใครนี่ แม่จำปีนะคะ แม่จำปีคงกินอิ่มแล้วก็ง่วงนอนนะคะ ง่วงนอน นอนหลับพักผ่อนนะคะ อันนี้ยิ่งง่วงใหญ่เลยนะคะ พ่อ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยิ่งง่วงใหญ่เลยนะคะ โอ้ย นอนเถอะ นอนเถอะ ให้กินอาหารแล้วค่ะ ให้กินอาหาร พอกินอาหารแล้วเขาก็จะหาเวลาหลับพักผ่อนนะคะ แม่ดำ ดำเกิง ดำเกิงก็ชอบมากเลยเนาะ ตะกร้าอันนี้เนาะ โอ้ย ชอบมาก ขนาด ขนาดตอนนี้ดำก็ไม่ผอมนะคะ ก็ยังอ้วนอยู่นะคะ อันแม่ดำ เดี๋ยวก็จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ ทางไปโรงเรียนก็มีน้ำ <laughs> แต่โชคดีที่มอเตอร์ไซค์ก็ไปได้อยู่นะคะ แต่ก็มีน้ำ แต่ดีแล้วแหละฝนหยุดแล้ว น่าจะไม่ท่วม น่าจะไม่ท่วมเหมือนตอนนั้นที่ท่วมเยอะๆ น่าจะไม่ละ ก็ไปได้อยู่นะคะ มีคนมาเตรียมอุปกรณ์หาปลาเต็มเลยค่ะ ดู ประมาณนี้นะคะ บ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นอากาศเย็นๆ บางทีก็เหมือนจะเข้าหน้าหนาวนี่แหละ มันเป็นเย็นๆ ก็ขอให้ฝนผ่านไปสักทีนะคะ มาถึงโรงเรียนแล้วเด็กๆก็มา มาแล้วค่ะ มารับคุณครู น่ารักมากเลย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ